เจาะสเปค Mazda ซิก อี หรือ Mazda อี แซด ซิก ก่อนเปิดตัวในไทยปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Mazda ประเทศไทยประกาศทุ่มเงินลงทุน ห้าพัน ล้านบาทผลักดันโรงงานผลิตรถยนต์ในไทยเป็นศูนย์กลางผลิตและพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานหลากหลายรูปแบบหรือ เอ็กซ์ อี วี เอส เพื่อก้าวไปสู่การเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบในอนาคตขณะเดียวกัน Mazda ยังได้ประกาศเตรียมเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ห้า รุ่นภายใน สาม ปีข้างหน้าโดยแบ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนหรือ บี อี วี จำนวน สอง รุ่น รุ่นไฮบริดหรือ เอช อี วี จำนวน สอง รุ่น และรถปลั๊กอินไฮบริดหรือ พี เอช อี วี อีก หนึ่ง รุ่น โดยหนึ่งในนั้นคือ Mazda อี แซด ซิก หรือ Mazda ซิก อี ที่มีกำหนดเปิดตัวภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สำหรับ Mazda อี แซด ซิก หรือ Mazda ซิก อี เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่พัฒนาร่วมกันระหว่าง Mazda Corporation และ Changan Automobile ซึ่งรถที่นำมาเป็นพื้นฐานก็คือ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด ที่มีวางจำหน่ายในบ้านเราด้วยนั่นเอง แต่ก็ได้มีการปรับปรุงรูปลักษณ์ภายนอกเป็นแบบโคโดดีไซน์เอกลักษณ์ของ Mazda ด้านหน้าของ Mazda ซิก อี เวอร์ชันยุโรปติดตั้งไฟแบบ Signature Wing รอบกรอบกระจังหน้า และสามารถใช้เป็นไฟแสดงสถานะขณะชาร์จได้ ส่วนไฟท้ายเป็นแบบยาวเพิ่มความสะดุดตา ฝากระโปรงตกแต่งด้วยอักษร Mazda แทนที่จะเป็นโลโก้แบบเดิม เสริมด้วยสปอยเลอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนที่ความเร็วสูง ส่วนห้องโดยสารภายในถูกตกแต่งอย่างหรูหรา สามารถเลือกตกแต่งได้สองแบบคือ ทาคุมิที่มาพร้อมกับหนังสังเคราะห์สีดำหรือสีเบจ และทาคุมิพลัสที่ถูกตกแต่งห้องโดยสารโดยวัสดุหนังนัปป้า แบบเดียวกับรถยุโรประดับหรู แผงคอนโซลถูกออกแบบสไตล์มินิมอลไร้ปุ่มกด ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว และหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด สิบสอง นิ้ว พร้อมระบบ Heads Up Display แบบเสมือนจริง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สอง ก้าน ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ตกแต่งเพิ่มความหรูหราด้วยไฟ Ambient Light นอกจากจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายขนาด สามร้อยสามสิบ ลิตร ยังมีพื้นที่เก็บของใต้ฝากระโปรงหน้าขนาด สิบ ลิตรอีกด้วย Mazda ซิก อี มีแบตเตอรี่ให้เลือก สอง ขนาด เริ่มต้นที่ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ฮาว เคลมระยะการขับขี่ สี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร ต่อชาร์จ รับรองการชาร์จด่วนแบบ ดี ซี กำลังไฟสูงสุด สองร้อย กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา ยี่สิบสอง นาที หรือชาร์จเพียง สิบห้า นาที จะได้ระยะการขับขี่ถึง สองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังการขับขี่สูงสุด สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา เจ็ดจุดหก วินาที ส่วนรุ่นแบตเตอรี่ แปดสิบ กิโลวัตต์ฮาว เคลมระยะการขับขี่เป็น ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชาร์จ มีการปรับลดกำลังสูงสุดของมอเตอร์ไฟฟ้าลงเหลือ ส องร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า อัตราเร่งถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช้ากว่าเล็กน้อยที่ เจ็ดจุดแปด วินาที ชาร์จด่วนจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สี่สิบห้า นาที โดยทั้งสองรุ่นมีแรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังทั้งคู่ สำหรับประเทศไทยจะวางจำหน่ายด้วยชื่อ Mazda หก อี เหมือนกับเวอร์ชันยุโรป ปัจจุบันยังไม่มีกำหนดแน่ชัดว่าจะเป็นช่วงไหน แต่ Mazda ยืนยันแล้วว่าชาวไทยจะได้สัมผัสรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ Mazda ภายในปีนี้อย่างแน่นอน